สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารคลิปนี้ เป็นเรื่องของข้าวหอมมะลิเก่าเก็บกว่า สิบ ปี แต่ก่อนที่จะคุยกันในเรื่องนี้นั้นผมขออนุญาตปูพื้นฐานเรื่องข้าวหอมมะลิไว้สักเล็กน้อยก่อนนะครับ ข้าวหอมมะลิ หลังจากที่ถูกแปรรูปจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสาร แล้ว โดยธรรมชาตินั้นก็จะเก็บไว้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี ภายใต้เงื่อนไขของการเก็บรักษาก็คือควรบรรจุไว้ในภาชนะที่ปิดสนิท ป้องกันฝุ่น ความชื้น สารปนเปื้อน และแมลง และ ควรจัดเก็บไว้ในโกดังหรือคลังที่แห้งและเย็น แต่หากมีการรมควันกันมอด รักษาความชื้น ให้ได้มาตรฐาน ข้าวก็อาจจะมีอายุได้ถึง สี่ถึงห้า ปีนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากข้าวนั้นเป็นแป้ง ที่มีสามารถดูดความชื้นได้ง่าย ดังนั้นการเก็บข้าวไว้ในเวลาหรือเป็นเวลานานๆหรือเก็บในสถานที่ที่ไม่มีเงื่อนไขที่เหมาะสมตามที่ผมได้กล่าวมาเมื่อครู่นี้ เช่นอาจจะอยู่ในโกดังที่มีความชื้นและมีอุณหภูมิสูง ก็อาจจะทำให้ข้าวนั้นเสื่อมคุณภาพได้เร็วขึ้น หรืออาจเกิดเชื้อราที่เรียกกันว่าอัลฟาท็อกซิน ซึ่งเป็นเชื้อราที่มีอันตรายครับนะต่อมนุษย์หากบริโภคเข้าไปครับ เพราะว่าอาจก่อให้เกิดมะเร็งนะครับขึ้นมาได้นะครับ ครับทีนี้ขอกลับมาเรื่องข้าวครับ นะที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ นะซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะ ได้เดินทางไปยังจังหวัดทางภาคอีสาน ไปดูข้าวหอมมะลิในโกดังที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวกับรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ และยังคงมีข้าวอยู่ในโกดัง ตามข่าวนั้นก็บอกว่าสองโกดังนั้นมีข้าวรวมกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ กระสอบครับ ได้มีการเจาะข้าวออกมาจากกระสอบ แล้วก็นำไปหุงรับประทาน นะฮะอาหารที่นำมารับประทานด้วยก็คือผัดกะเพราครับ อาหารยอดฮิตของคนไทย โดยรัฐมนตรีนะฮะและผู้ว่าราชการจังหวัดก็ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์รับประทานให้เห็นต่อหน้าผู้สื่อข่าว หลังจากการรับประทานเสร็จนะท่านก็ให้ข่าวว่าข้าว หอมมะลิเก่าเก็บ สิบ ปีนี้ยังคงเป็นข้าวที่รับประทานได้นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับ ยังมีบุคคลที่สนใจครับที่จะประมูลซื้อข้าวพวกนี้นะไปในราคาประมาณกิโลกรัมละ สิบแปดถึงสิบเก้า บาทครับเพื่อที่จะส่งออกไปยังประเทศในแถบแอฟริกาที่เขาสนใจจะซื้อข้าวเก่านะครับ เรื่องข้าวนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการรับจำนำข้าวที่ถือว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่คสช.นำมาอ้างในการทำรัฐประหารรัฐบาลที่มีคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วหัวหน้าคสช.ก็ได้ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครับ โดยภารกิจหนึ่งในหลายภารกิจของคสช.ก็คือผมขออนุญาตนะครับ เรียกว่าการทำลายโครงการจำนำข้าว นะปิดโกดังข้าว ยึดข้าว สิบแปด ล้านตัน งดจ่ายเงินค่าเช่าโกดัง ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเจ้าของโกดัง นะข้อหาทำให้ข้าวเกิดความเสียหาย ข้าวที่ยึดมานั้นก็ตั้งกรรมการตรวจสอบครับคุณภาพของข้าว ออกกฎหมายคุ้มครองนะคณะกรรมการที่เชิญมาทำหน้าที่ หลังจากนั้นก็มีข้อสรุปของกรรมการที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข้าวออกมาครับ ข้อสรุปนั้นก็ประมาณว่า ข้าวที่ยึดมาได้นั้นจะแบ่งเป็นข้าวที่ได้มาตรฐาน ครับ ซึ่งผมเองนั้นก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามาตรฐานดังกล่าวนั้นเป็นมาตรฐานสากลหรือมาตรฐานที่คณะกรรมการตั้งขึ้นมาเองครับ โดยจัดไว้เป็นข้าวที่ได้มาตรฐานประมาณ สาม ล้านตัน ต่ำกว่ามาตรฐานนั้นบอกว่ามีมากกว่า สิบ ล้านตัน และที่เหลือก็เป็นข้าวที่ผิดมาตรฐานที่คนไม่สามารถรับประทานได้ จะต้องเอาไปเป็นอาหารสัตว์หรือนำไปผลิตพลังงานครับ ก็มีการในที่สุดนะตอนท้ายๆก็มีการนำข้าวพวกนี้ออกประมูลขายครับนะราคาก็แตกต่างกันออกไปครับ ถ้าเป็นข้าวที่คนไม่สามารถรับประทานได้ ก็จะถูกประมูลไปในราคาที่ไม่สูงนักนะซึ่งหลังจากนั้นก็มีข่าวมาครับว่าข้าวพวกนี้นะถูกนำไปขัดสีฉวีวรรณใหม่แล้วก็นำกลับเข้ามาขายเป็นข้าวที่คนสามารถรับประทานได้ในราคาตลาดครับ เรื่องนี้ในช่วงนั้นผมก็ติดตามเรื่องนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีข้อมูลอยู่พอสมควร ว่างๆผมจะหยิบขึ้นมาพูดคุยสู่กันฟังนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องข้าวหอมมะลิเก่าเก็บ สิบ ปีครับ ที่มีการนำมาหุงแล้วก็รับประทานโชว์นะฮะให้เห็นกันดีกว่านะครับ เท่าที่เห็นจากกายภาพภายนอกนั้น ก็ข้าวมีสีค่อนข้างเหลืองมากนะครับ มีการซาวข้าวหลายครั้ง การซาวข้าวก็คือการเอาข้าวมาล้างน้ำแหละครับ คือถ้าเป็นข้าวธรรมดาทั่วๆไปนะครับ การซาวข้าวหรือการล้างข้าวนั้นก็จะทำประมาณครั้งหนึ่งสองครั้ง ผมว่าไม่เกินสามครั้ง นะทีนี้ข่าวทราบว่าซาวกันสิบครั้งนะครับ ตามข่าว แล้วคนที่ทำหน้าที่ซาวข้าวนั้นก็ยังสวมถุงมืออีกครับนะตามธรรมดานั้นถ้าผมซาวข้าวผมหุงข้าวเองเนี่ยนะครับ หุงหม้อไฟฟ้า ผมซาวข้าวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ถุงมือนะครับ อันนี้ก็ใส่ถุงมือด้วย ก็แสดงว่ามีนัยยะหรือมีความ ไม่ประมาทอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ เมื่อหุงข้าวเสร็จแล้วรัฐมนตรีกับผู้ว่าก็รับประทานให้ดูครับ แล้วก็บอกว่าเป็นข้าวที่สามารถรับประทานได้ มีความหอมอยู่เล็กน้อย เรื่องนี้ ผมอยากจะกราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่า ท่าน สรุป เร็วไปหรือไม่ครับนะครับ เพราะว่าการเก็บข้าวนานๆเนี่ยนะครับ นานกว่า ตามปกติของข้าวที่พึงจะเก็บได้ นะครับ เพราะว่าผมพูดไปแล้วนะครับมาตอนต้นนะครับว่าถ้าเป็นปกตินั้นข้าวจะเก็บได้ประมาณสี่ สามถึงสี่ ปี ถ้ามีการรมควันรักษาความชื้นไว้ก็อาจจะมากขึ้นมานิดนึงเป็น สี่ถึงห้า ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะท่านด่วนสรุปเร็วไปไหมนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ไม่ว่าจะไม่ว่าจะอยู่อย่างไรก็ตามนะครับนะ ข้าวเนี่ยนะครับถ้าต่อให้มีการรมควันอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาครับมาตลอดทุกปีเลยหรือทุกๆสามปีสี่ปีก็รมควันครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่ผมคิดว่าการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นเนี่ย นะของโกดังหรือคลังที่เก็บข้าวนั้นอาจจะทำได้ยากนะครับ เพราะนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ข้าวที่เก็บมานะนานขนาดสิบปีเนี่ยนะครับจะมีความเสื่อมของข้าวเร็วขึ้นเป็นธรรมดาครับ เมล็ดข้าวส่วนหนึ่งนะอาจจะเป็นขุยหรือ นะถ้าเลวร้ายกว่านั้นนะครับอาจจะมีเชื้อราที่เป็นอันตรายต่อ มนุษย์ก็ได้นะครับเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับการเร่งด่วนสรุปเกินไปนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ครับทันทีที่รัฐมนตรีให้ข่าวไปนั้นผมว่าก็เป็นกระแสสังคมกระแสหนึ่งนะครับมีผู้คนออกมาซักถามพอสมควรเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้เขาคำนึงถึงเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยเป็นหลักนะฮะอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญตามที่ผมได้กราบเรียนมานะครับ แล้วก็ มันอาจจะเป็นได้ทั้งการสร้างและการทำลายความเชื่อถือ อันนี้รัฐบาลต้องระวังนะครับเพราะว่าเรื่องข้าวเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้นะถ้าแล้วก็ประเทศไทยนั้น ประชาชนนั้นเกษตรกรนั้นปลูกข้าวกันเป็นส่วนใหญ่ครับเราส่งข้าวออกไปอันดับต้นๆของโลกนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังว่าอย่าให้ความเชื่อถือในเรื่องนี้ มีปัญหากับผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคในมุมใดของโลกนี้ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงต้องทำให้เกิดความชัดเจนครับ นะก่อนนะที่จะเปิดให้มีการประมูลข้าวออกไปไม่ว่าข้าวที่จะนำมาประมูลนั้นจะจัดเก็บอยู่ในโกดังใดๆก็ตามครับเพราะว่าข้าวที่ประมูลออกไปนั้นแน่นอนครับว่าจะต้องจัดถูกจัดให้เป็นข้าวที่ สามารถบริโภคได้ซึ่งก็จะ เกิดความขัดแย้งกับผลสรุปที่เกิดจากการตรวจของคสช.ที่ผ่านมาครับ ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภค ไม่ว่าผู้บริโภคจะเป็นประชาชนหรือเป็นประชากรที่อยู่ในประเทศใด นะของโลกใบนี้ก็ตามนะครับแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงแล้วก็พึงระวังก็คือมีความเป็นไปได้นะครับที่ข้าวชุดนี้ที่ถูกประมูลออกไปนั้นอาจจะกลับเข้ามานะเป็นข้าวบริโภคของคนไทยก็ได้นะครับ ดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจนะดำเนินการใดๆนะครับ ในเรื่องนี้นั้นผมเห็นว่าเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคควรเป็นความสำคัญอันดับแรกครับ เรื่องการเมืองกับเรื่องการหาเงินเข้าประเทศนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ไม่ควรมาก่อนเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคครับซึ่งเป็นสิ่งที่ประชากรในโลกนี้เขา เน้นย้ำเป็นอย่างยิ่งครับก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับผู้บริหารผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับต้องเอา ความปลอดภัยของผู้บริโภคมาก่อนเรื่องอื่นๆนะครับครับก็เรื่องข้าวก็เอาไว้เท่านี้ครับแล้วก็คงดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ